สวัสดีครับลูกเกษตรนะครับสองพันยี่สิบครับวันนี้ ตอนเที่ยงเที่ยงนะครับตอนเที่ยงเที่ยงเราก็ หลังจากที่เราเอาหญ้านะครับให้วัวนะครับช่วงตอนเที่ยงนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้น้องก็ กิน หญ้าที่เราให้นะครับหมดแล้วนะครับหมดแล้ว ตอนนี้ก็ นอนพักผ่อนนะครับนอนพักผ่อนนะครับ นอนพักผ่อน ตัวเล็กนะครับตัวเล็กก็นอนเหมือนกันนะครับตัวเล็กก็นอนเหมือนกัน นี่ ตัวเล็กล่าสุดนะครับเป็นตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้ก็แข็งแรงดีครับแข็งแรงดี แข็งแรงดีนะครับ นี่ ก็ หลังจากที่นะครับ กินหญ้าเสร็จนะครับก็จะนอนพักผ่อนนะครับนอนพักผ่อน นี่ในสวนลำไยนะครับในสวนลำไย สวนลำไยของผมนะครับหลังบ้านนะครับ หลังจากที่รกๆนะครับรกๆพอเราซื้อวัวมาเลี้ยงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับหญ้าไม่ขึ้นนะครับ หญ้าไม่ขึ้น สั้นนะครับหญ้า สั้นนะครับไม่รกแล้วนะครับ ก็ เป็นสถานที่ที่ เราจะปล่อยนะครับวัวออกมาเล็มหญ้านะครับเล็มหญ้าแล้วก็อาบแดดนะครับ ให้เดินเล่นนะครับอยู่ในบริเวณสวนลำไยนะครับ นี่อยู่ในบริเวณสวนลำไยเพื่อที่จะให้เขาออกมาพักผ่อนนะครับพักผ่อนถ้าเลี้ยงอยู่ใน คอกนะครับก็ ก็ได้นะครับแต่ว่า ผมก็จะให้น้องเขา อยู่ข้างนอกด้วยอยู่ข้างในด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้น้องเขาออกมาเดินเล่นนะครับเดินเล่นแล้วก็อาบแดดนะครับอาบแดดตากแดดอยู่ด้านนอกนะครับเพื่อที่ ให้น้องเขามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ นี่ ครับ หญ้า ก็จะมีรางอาหารนะครับรางอาหารของผมที่ผม ทำไว้ในในคอกนะครับผมก็จะเอาออกมาข้างนอกเลยเพราะว่า เข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับ ก็จะให้น้องเขาออกมากินข้างนอกเลยนะครับจะให้ไม่ให้เขากินข้างใน เล้าแล้วนะครับให้เขาออกมากินข้างนอกนะครับ เวลาเรา เก็บกวาดก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะได้ง่ายขึ้น ส่วนหน้าฝนก็ ก็ให้กินอยู่ในเล้านะครับรางอาหารเราก็จะเอาเข้าไปอยู่ในเล้า เพื่อที่จะช่วงที่ถ้าฝนตกหนักๆเราก็จะไม่ได้ปล่อยให้น้องเขาออกมาข้างนอกตากฝนนะครับ นี่ก็ ช่วงนี้ก็ ออกมา เดินเล่นอาบแดดแล้วก็กินหญ้าอยู่ข้างนอกเลยนะครับทั้ง สามเวลานะครับก็จะมีให้ให้หญ้าช่วงเช้านะครับช่วงเช้านี่ก็ประมาณสัก เก้าโมงนะครับเก้าโมงเก้าโมงแล้วก็จะให้ช่วง บ่ายโมงนะครับอีกหนึ่งรอบแล้วก็สี่โมงอีกหนึ่งรอบอ่าเป็นสามรอบนะครับต่อวันแล้วก็ พอกินหญ้าเสร็จนะครับเดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็จะเอาเข้าคอกเลยนะครับเอาเข้าคอกเลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับก็จะประมาณนี้ ในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันในการเลี้ยงวัวของเรานะครับก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนสะพายนะครับเชือกสะพาย ผมเปลี่ยนนะครับนี่ตัวขาวนี่ก็ผมก็เปลี่ยนเมื่อคืนนะครับ ซื้อเชือกมาใหม่นะครับเป็นเชือกไนล่อนนะครับเคลือบอย่างดีเลยนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนได้แล้วสามตัวนะครับเหลือเหลือตัวนี้ครับ เหลือตัวแดงนี้ แม่แดงแม่แดงนี้เขาเลี้ยงลูกเล็กอยู่นะครับเข้าใกล้ของเขาเข้าใกล้เขาก็ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะยังเปลี่ยนไม่ได้ครับเวลาเราเปลี่ยนเขาก็จะ ส่ายหัวนะครับส่ายหัวแล้วก็ฟึดฟัด เพราะว่าเขาเขาเป็นห่วงลูกเขาครับ เขาเป็นห่วงลูกเขานี่ก็จะประมาณนี้ครับก็จะประมาณนี้ ก็เลยยังเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวรอให้ลูกเขาตัวโตก่อนนะครับให้ลูกเขาเดินเล่นได้ไกลๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเขานะครับ เปลี่ยนได้สามตัวนะครับเปลี่ยนได้สามตัวแล้วก็ สาวเล็กของเราก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อกระดิ่งเดี๋ยวตลาดวัวควายนะครับเปิดวันเสาร์นะครับที่บ้านผมตลาดวัวควายนี่จะเปิดวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อกระดิ่งมาให้เขานะครับ ส่วนตัวเล็กก็ยังไม่ใส่ครับเดี๋ยวเขาไปเกาะ ตามรั้วตามกิ่งไม้เดี๋ยวเขาจะเอาออกไม่เป็นครับแต่ส่วนพี่สาวเขานี่ เริ่มเก่งแล้วนะครับเริ่มเก่งแล้วเริ่มช่วยตัวเองได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อกระดิ่งมาให้นะครับ ซื้อกระดิ่งมาให้ ส่วน แม่ของเขานะครับแม่ของเขามีอยู่สองตัวนะครับที่เป็นสัตว์นะครับรอบรอบเมื่อกี้นะครับเพิ่งผ่านมาได้ประมาณสักสองวันสามวันนะครับพอดี พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ที่ผมมีเบอร์เขาไว้นะครับพอดีพ่อพันธุ์เขาเจ็บขานะครับเขามาผสมใกล้ๆบ้านผมพอดีเขาขึ้นรถลงรถก็น่าจะ ขึ้นขึ้น ไปเหยียบใส่เหล็กนะครับท้ายกระบะน่าจะเจ็บขานะครับก็เลยมาผสมไม่ได้นะครับ มาผสมไม่ได้พอดี ได้เบอร์พ่อพันธุ์นะครับอีกตัวหนึ่งแต่ว่า เจอปัญหาเวลา เขาเขาเขามาหาเราช้าเกินไปนะครับ เขามาหาเราช้าเกินไป แม่พันธุ์ที่เป็นสัตว์สองตัวก็เลย ไม่ไม่เป็นแล้วนะครับไม่เป็นก็คืออ่า เขาหมด นะครับหมดช่วงเวลาที่เขาเป็นสัตว์นะครับก็เลยผสมไม่ได้ครับผสมไม่ได้อ่าเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะครับรอรอบต่อไปก็นับจากที่เขาเป็นสัตว์เมื่อกี้นะครับไปอีกประมาณยี่สิบวันนะครับยี่สิบวันเดี๋ยวเราค่อย โทรหาพ่อพันธุ์นะครับให้เขามาผสมให้นะครับ ก็จะน่าจะเป็น ตัวนี้ครับตัวนี้ ครับที่คลอดก่อนหน้านั้นแล้วก็ ตัวแม่สาวใหญ่นะครับสีขาวนะครับ นี่ เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามีเบอร์โทรแล้วนะครับมีเบอร์พ่อพันธุ์ อีก พ่อพันธุ์หนึ่งนะครับที่ที่เขาพร้อมนะครับที่เขาพร้อมที่จะผสมนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ยังเจ็บขาเดี๋ยวรอให้ขาเขาหายก่อนนะครับขาให้หายก่อนเดี๋ยวเราค่อย คุยกันใหม่นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่สนใจที่จะเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ อ่าก็ ในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันก็จะประมาณนี้ครับอยู่กับเขานะครับอยู่กับเขา จะปล่อยให้เขาแบบ อยู่ตามลำพังก็ไม่ได้ครับก็คอยดูแลเขาตลอดคอยสอดส่องเขาดู ตลอดนะครับทั้ง แม่พันธุ์เองแล้วก็ลูกวัวเองนะครับลูกวัวก็ ปัญหาของเขาก็กลัวหมานะครับกลัวหมา กลัวหมาแล้วก็เวลา เขาวิ่งนะครับวิ่งไปชนไม้ชนเหล็กชนลวดนะครับก็จะดูแลแบบนี้ครับดูแลประมาณนี้นะครับในแต่ละวันนะครับ ก็ พอกินหญ้าเสร็จนอนพักสักแป๊บหนึ่งนะครับเขาก็จะ ลุกขึ้นมาเล็มหญ้าเหมือนเดิมนะครับเล็มหญ้าเหมือนเดิมแต่เขาก็อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว อ่าก็เล็มหญ้าออกกำลังกายไปนะครับเรื่อยๆครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ ถ้า เอฟ ซี นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ อันดับแรกในการเลี้ยงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ก็เรื่องหญ้านะครับเรื่องหญ้านะเรื่องหญ้าถ้าใครที่อยากจะเลี้ยงนะครับก็ คิดให้ให้ดีนะครับแล้วก็ ปลูกหญ้าเลยนะครับปลูกหญ้าหว่านหญ้าไว้ลอยไว้เลยนะครับไว้เลยจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องไม่มีหญ้าให้วัวกินนะครับไม่มีหญ้าให้วัวกินก็ ปัจจัยสำคัญนะครับ ในการเลี้ยงวัวก็คือหญ้านะครับสถานที่นะครับสถานที่ก็ บางบางคนนะครับบางคน เอฟ ซี บางท่านก็ไม่มีสถานที่นะครับไม่มีสถานที่เราก็เลี้ยงในโรงเรือนหรือว่าในคอกตลอดก็ได้ครับ ในคอกตลอดก็ได้ บางท่านนะครับบางท่านเลี้ยงเลือดร้อยนะครับก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกนะครับก็จะเลี้ยงไว้ในคอกนะครับ เป็นล็อกใครล็อกมันหรือว่าเลี้ยงรวมกันก็ได้ก็เกี่ยวหญ้าให้นะครับเกี่ยวหญ้าให้ก็ได้ครับก็ได้ถ้าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่มี พื้นที่นะครับพื้นที่หลังบ้านเหมือนผมนะครับ นี่ ของผมก็จะดีหน่อยก็ มีพื้นที่หลังบ้านนะครับพอให้น้องวัวนะครับได้ออกมาข้างนอกนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่มีพื้นที่ก็เลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้ เราไม่ได้ปล่อยออกมาข้างนอกก็ให้เขาอยู่ในคอกนะครับให้เขาอยู่ในคอกก็ เลี้ยง ให้อาหารให้หญ้านะครับได้ปกติครับได้ปกตินี่ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ ก็ เมื่อวันเสาร์นะครับก็ได้ไป เที่ยวนะครับไปเที่ยวที่ตลาดก็ราคาวัวนะครับราคาวัวก็ดีครับราคาวัวก็ดีนะครับไม่ตกครับตกก็อยู่เป็นช่วงช่วงครับถ้าช่วงไหนที่ราคาตกเราก็ไม่ขายก็ได้นะเราก็ไม่ขายรอให้ราคาเขาดีดตัวขึ้น เราค่อยขายนะครับเราค่อยขายนะครับ นี่ไม่มีขาดทุนนะครับไม่มีขาดทุนการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับไม่มีขาดทุนนะครับ ถ้า เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่มีทุนนะครับก็หาซื้ออยากจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มี ความสวยงามนะครับความสวยงามนะก็เลือกเป็นเลือดร้อยก็ได้ครับเลือดร้อยนะครับเลือดร้อยแล้วก็ เวลาผสมก็ผสมหลอดเอานะครับผสมหลอดเอาเลือกได้นะครับเลือกได้เลือกพ่อพันธุ์ได้อยากได้พ่อไหนก็ ให้ปศุสัตว์นะครับหรือคุณหมอนะครับ มาผสมให้นะครับมาผสมให้เวลา บางท่านก็ ขายนะครับขาย ลูกวัวนะครับลูกวัวหย่านมก็ประมาณสัก หกเดือนนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนก็ขายได้นะครับก็จะได้ราคาดีเพราะว่า แม่เขาเลือดร้อยพ่อเขาก็ผสมหลอดนะครับเขาก็จะได้ราคาดีแต่ของผมนี่ก็คือ เป็นวัวบ้านๆนะครับเป็นวัวบ้านๆราคาก็อาจจะไม่ได้ เท่ากับเลือดร้อยนะครับแต่ว่า เราก็ เลี้ยงนะครับเลี้ยงดูก่อนนะครับเพื่อที่จะทดสอบว่า เรานี่ รักนะครับแล้วก็สนใจในการเลี้ยงวัวมากน้อยแค่ไหนนะครับลองเลี้ยงดูว่าเรามีเวลาให้เขาแค่ไหนนะครับลองเลี้ยงดูนะครับก็คือเลือก วัวบ้านๆก่อนนะครับวัวบ้านๆก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะครับเราไม่มีเวลาจริงๆนะครับเราไม่มีเวลาแล้วก็ เราไม่ใจไม่รักจริงๆนะครับเราขายเราก็ ขายได้แบบง่ายๆครับง่ายๆเพราะว่าถ้าไม่เอาไปขายที่ตลาด ลุงวัวควายแล้วก็ให้พ่อค้ามาดูที่บ้านเราก็ได้นะครับนี่ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับงัวเอ้ยวัวบ้านๆควายบ้านๆนะครับ นี่ เลือดร้อยก็เหมือนกันนะครับเลือดร้อยก็เหมือนกันนะครับขายได้เหมือนกันนะครับขายได้เหมือนกันแต่ว่า อ่าลองนะครับลองใจดูนะครับลองใจดูก็ เลือกวัวบ้านๆก่อนนะครับนี่ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับวันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับการเลี้ยงวัวนะครับช่วงเที่ยงๆนะครับช่วงเที่ยงๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับท่านท่านใดสนใจที่อยากจะเลี้ยงนะครับก็ ลองศึกษาดูก่อนนะครับลองศึกษาดูก่อนนี่ ปีนี้ผมก็ได้ลูกวัวนะครับสองตัวแล้วนะครับสองตัว ก็ยังมีสูญเสียนะครับสูญเสียตัวหนึ่งนะครับ เข้าแท้งนะครับเข้าแท้ง อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับเลี้ยงใหม่นะครับเลี้ยงใหม่ อ่า วัวของผมนี่ กินหญ้าเต็มที่เลยนะครับตัวนี้นะครับเพิ่งคลอดนะครับลูกเขาได้ยังไม่ถึงยี่สิบวันเลยนะครับเขายังอ้วนเหมือนเดิมเลยนะครับยังอ้วนเหมือนเดิมนะครับยังอ้วนเหมือนเดิมตัวนี้นะครับลูกเขาได้ประมาณสักอ่า สองเดือนแล้วนะครับสองเดือนแล้วนะครับก็ อ่าอ้วนนะครับอ้วนนะครับอ้วน อ่าส่วนตัวที่แท้งนะครับตัวที่แท้งนี่แบบ ไม่ผอมเลยนะครับไม่ผอมเลยแบบอ้วน ตุ๋ยเหมือนเดิมเลยนะครับนะ ตูดเต็มนะครับท้องเต็มเลยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้เพราะว่า อ่าผมให้กินหญ้าตลอดเลยนะครับให้กินหญ้าตลอดแล้วเขาก็ได้ออกมาเล็มหญ้าอยู่ข้างนอกนะครับได้เดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็ หญ้าของผมนี่จะให้กินสามเวลาเลยนะครับสามเวลาก็เลย วัวของผมในแต่ละตัวนะครับก็จะอ้วนนะครับก็จะอ้วน สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ นี่คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆมีคลิปที่ผม มาผสมนะครับผสมผสมพอดี ก็จะผิดกฎ YouTube นะครับผมก็เลยลบคลิปออกไปนะครับคลิปที่ ผสมนะครับผสม ผสมแม่นี้นะครับผสมแม่นี้นะครับ ทาง YouTube ก็ ไม่ให้ลงนะครับไม่ให้ลงผมก็เลยลบคลิปออกไปนะครับลบคลิปออกไปนะครับ ก็ ครั้งต่อไปผมอาจจะถ่ายเป็นรูปนะครับจะไม่ได้อัดเป็นวิดีโอนะครับถ่ายเป็นรูปให้ดูดีกว่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่า YouTube เขาจะผิดกฎหรือเปล่าผมจะ ถ่ายเป็นภาพดีกว่านะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ